ก่อนที่เราจะนำเขาไปใส่ถุงอบนั้นเราต้องมาดูดินว่า ดินเขามีความแห้งมากเกินไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ มินจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแก้ปัญหาต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ซึ่งปลูกยังไงก็ไม่โตปลูกยังไงก็ไม่สวยนะคะเพื่อนๆ นี่ลำต้นแคระแกร็นนะคะ มีใบที่เหลืองใบเหี่ยวนะคะ พอเขาแตกยอดสองยอดสามออกมาแล้วก็จะทำให้ชะงักการเจริญเติบโตมีใบที่เหี่ยวนะคะเพื่อนๆ อ่า วันนี้นะคะมินก็เลยจะอ่าฟื้นฟูเขาด้วยการใช้ถุงอบนะคะเพื่อนๆ ถุงอบกู้ชีพของเรานะคะ นี่ค่ะ เรามาดูถุงอบกันเลย นี่นะคะ ถุงอบกู้ชีพของเรา ที่จะทำให้ถุงเงินถุงทองของเรานั้นเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆที่เราจะนำเขาไปอบนั้น เราต้องมาดูวัสดุปลูก เราก็จะมาดูว่าเขานั้นมีเชื้อโรคไหม มีแหล่งบ่อเกิด มีแหล่งเกิด เขาเรียกว่าแหล่งเกิดเชื้อโรคไหมนะคะ ซึ่งอ่าใบตัวนี้นะคะ ใบตัวตัวที่เขาเหี่ยวมิ้นก็จะตัดเขาทิ้งเลยนะคะ อ่า ทิ้งเลยเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เราจะมาดูดินค่ะ ดินนะคะ ก่อนที่เราจะนำเขาไปใส่ตู้อบ ใส่ถุงอบนั้น เราต้องมาดูดินว่า ดินเขามีความแห้งมากเกินไปไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าดินที่เขามีความแห้งมากเกินไป เราสามารถลดน้ำเขาก่อนนะคะ ลดน้ำให้มีความชุ่มชื้นก่อนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อ่า จะเป็นพวกวัสดุปลูก ไม่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าวหรือว่าเป็นกิ่งไม้แบบเนี้ย เราสามารถเก็บทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเรานำเขาไปอบแล้ว จะเป็นแหล่งเกิดเชื้อโรคได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอ่าเราไปใส่ในถุงอบก็จะทำให้อากาศไม่สามารถระบาย ไม่สามารถถ่ายเทได้ดีนะคะ จากที่เราจะฟื้นฟูนะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้นตายได้เช่นกันนะคะ เราก็ต้องควรอ่าเตรียมนะคะ ดูวัสดุปลูกดูต้นของเขาก่อนนะคะว่าเขามีแหล่งเกิดเชื้อโรคไหม เราถึงจะนำเขาไปใส่ตู้อบได้นะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะ มิ้นก็จะมาอบเขาใส่ถุงเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งถุงนะคะ ถุงที่เราจะใช้นั้น เราต้องเลือกนะคะ ต้องเป็นถุงที่มีขนาดใหญ่กว่ากระถางนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาอ่ามีมีอากาศที่สามารถระบายได้ดีนะคะ ในการใส่ถุงอบนั้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูนะคะแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของต้นถุงเงินถุงทองได้เป็นอย่างดีนะคะก็จะทำให้เขานั้น โตได้เร็วขึ้นนะคะ อ่าเนาะ แล้วก็ นี่นะคะ ก็จะทำถุง ไล่ไล่ไล่ลมออกนะคะ ใช้เชือกฟางเลยนะคะเพื่อนๆมัดเข้าไปเลย มัดแน่นๆนะคะ พยายามอย่าให้อากาศอ่า เล็ดลอดออกไปได้นะคะเพื่อนๆจะให้เขาอยู่ตรงนี้ค่ะเราจะมัดเขาทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยกลับมาดูใหม่เนาะ อ่าเสร็จแล้วนะคะนี่ สาเหตุนะคะเพื่อนๆที่เราเลือกถุงให้มีใบที่ใหญ่กว่ากระถางแล้วก็ใบที่ใหญ่กว่าต้นไม้นั้นก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ถุงเข้าไปเสียดสีกับต้นไม้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อ่าอ่าเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะมิ้นก็จะนำเขาไปวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดลำไรนะคะเพื่อนๆหรือว่าในที่ร่มนะคะห้ามนำไปไว้ในที่ที่มีแสงแดดจัดโดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าการที่เราอบเนาะถ้าเราไปวางเขาไว้ในที่ที่มีแสงแดดเยอะแสงแดดจัดมากเกินไปนะคะเพื่อนๆก็จะทำให้ อ่าใบของเขานั้นเหี่ยวใบของเขานั้นแห้งตายได้เหมือนกันนะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะช่วยฟื้นฟูน้องถุงเงินถุงทองของเรานั้นให้เจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะก็จะทำให้ถุงเงินถุงทองของเรามีต้นที่ใหญ่ต้นที่แข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ